สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าสรนะคะพาทุกคนนะคะมาแวะดูนะคะการทำมะพร้าวเผาแบบวิธีบ้านๆของเรานะคะ เป็นวิถีชาวอีสานบ้านเรานะคะ เผาแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องหาวัสดุหรือหาวัตถุอะไรที่ยุ่งยากเนาะตอนนี้ก็ป้าสรก็อยู่ที่เตามะพร้าวเผาค่ะ ทุกคนนี่เลย จะเป็นในส่วนของ การ ก่อไฟนะคะ ก็มีตะแกรงนะคะ มา ตั้งไว้บน ไอ้นี่นะคะ ตัวหน้าเตาค่ะทุกคน ทำอิฐบล็อกขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาตะแกรงมา แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ มาดู หน้ามะพร้าวเผาตอนนี้นะคะ คือเอามะพร้าวมาเผาไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นอารมณ์เหมือนกับเราปิ้งย่างอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็เผาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ให้เขาค่อยๆสุกไปกับไฟเล็กๆตรงนี้นะคะมะพร้าวเผาเป็นยังไงอันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ทุกคน อันนี้เราอยากกินแบบอารมณ์แบบมะพร้าวเผานะคะ เราก็จะมาดูค่ะรสชาติเขาจะแซ่บไหม ก็เผาทิ้งไว้ง่ายๆค่ะทำง่ายๆสไตล์บ้านนาของเรานะคะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะทุกคนนี่เลยเผากันแบบนี้เลยค่ะ เผาบนตะแกรงอารมณ์แบบเหมือนย่างปลาหมอย่างปลาช่อนอะไรประมาณนั้นนะทุกคน อันนี้นะคะ